บายดีพี่น้องทุกคนวันนี้จะมาแจ้งงานรายวันอีกแล้วเด้อสำหรับพี่น้องคนใดที่อยากได้งานวันนี้มีงานเข้ามาทั้งหางานมีทั้งแม่บ้านอยู่ประจำและอ่าพี่เลี้ยงน้องเนาะมาฟังกันเลยว่าจะมีงานอยู่ไสแหน่งานที่หนึ่งเนี่ยเป็นงานแม่บ้านดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนแม่นเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่งามวงวานเนาะในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สองคนบ่มีสัตว์เลี้ยงและงานที่สองอันนี้เป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทถึง หมื่นห้าพัน บาทกันเลยเนาะบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่จังหวัดอุดรราชธานีขอคนที่อยู่แถวภาคอีสานหรือว่าขอคนที่ไปอีสานได้เนาะอุดรธานีนี่แม่นอยู่ภาคอีสานเด้อทุกคนในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สองคนมีแมวหนึ่งโตเนาะและงานที่สี่ที่สามอันนี้เป็นงานแม่บ้านพี่เลี้ยงน้องอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาทถึง หมื่นสี่พัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่บางเขนในบ้านนายจ้างมีกันอยู่สี่คนบ่มีสัตว์เลี้ยงและงานที่สี่อันนี้เป็นงานแม่บ้านกึ่งดูแลผู้สูงอายุเงินเดือนแม่เริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสามพัน บาทถึง หมื่นสี่พัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่พระรามสามในบ้านนายจ้างนี่มีกันอยู่สองคนมีแมวสามโตวต้องให้อาหารแมวนำเนาะขอคนที่ฮักสัตว์ประสานซักขอคนที่ฮักแมวและงานสุดท้ายนี่เป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นสองพัน บาทบ่อนเฮ็ดงานนี่แม่นอยู่จังหวัดสระบุรีขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้เนาะในบ้านนายจ้างมีกันแค่สองคนหน้าที่ก็คือทำความสะอาดบ้านทั่วไปซักผ้ารีดผ้า ในหางานนี้ผู้ใดที่ต้องการคนลาวที่กำลังตกงานสอกหาเวียกงานอยู่สามารถเข้ามากรอกใบสมัครกับทางเฮาได้เลยเนาะอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์แปดสิบสองทับหนึ่งผู้ใดมาบ่ถึกแม่นให้โทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้เลยเนาะบริษัทเปิดทุกมื้อเด้อตั้งแต่เวลาแปดโมงครึ่งฮอดหกโมงแลงสำหรับมื้อนี้จะฝากงานไว้สำนี้เด้อมื้อหน้าจะมาแจ้งงานคือเก่าสำหรับมื้อนี้สบายดี